สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชม BOON News นะคะ ได้ทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News และทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และวันนี้เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยบทที่ว่า การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน คืองานที่แท้จริงของเรา ทุกคนต้องหมั่นฝึกฝนอบรมใจ จะต้องหยุดใจให้ได้ หยุดไม่ได้อันตราย หยุดไม่ได้เราจะเข้าไปไม่ถึงพระรัตนตรัย แล้วเราจะไม่ได้ลิ้มรสความสุขที่แท้จริงเลย แม้เราจะเพรียกหา แสวงหา หรือโหยหาแค่ไหนก็ตาม ไม่มีวันรู้จัก เพราะว่าสุขที่แท้จริง ที่ผู้รู้ทั้งหลายได้ไปสัมผัสมา ยืนยันเหมือนกันหมดว่า ต้องหยุดกับนิ่งอย่างเดียว ดังที่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรท่านว่าเอาไว้นะคะ ว่าหยุดคือตัวสำเร็จค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะจากสำนักศาสนศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรม ร่วมกับหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรม วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีไหว้ครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับพิธีไหว้ครูในครั้งนี้จัดขึ้นณอาคารค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาจัดโดยสำนักศาสนศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรม ร่วมกับหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย โดยมีพระมหาด็อกเตอร์สุธรรมสุรัตโนปริยัติธรรมเก้าประโยค ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม เป็นประธานสงฆ์ ภายในงานสามเณรเจษฎากันหาพิมพ์ ตัวแทนสามเณรและหัวหน้าศูนย์สารพิชา ได้กล่าวคำบูชาครู ก่อนที่ตัวแทนสามเณรจะได้ถวายพานไหว้ครูและกล่าวถวายคำฉันแก่คณาจารย์ผู้สอน ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ถวายไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณ พระราชปัญญาสุธี และถวายแด่อาจารย์ผู้สอนบาลีทุกรูปตามลำดับ นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้มอบปัจจัยไทยธรรมแก่สามเณรผู้ทรงบาลีไวยากรณ์ สามเณรผู้ทรงสัมพันธ์ มอบทุนการศึกษาแก่สามเณรผู้สอบผ่านพระอภิธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก และมอบรางวัลประกวดเนื่องในพิธีไหว้ครูให้กับสามเณรและทุนการศึกษา จากนั้นสามเณรได้กล่าวคำถวายคำฉันแด่คณาจารย์ เพื่อน้อมระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นการยกย่องในความทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกาย แรงใจให้แก่นักเรียน ทั้งนี้ตัวแทนอาจารย์ได้กล่าวเปิดใจถึงความประทับใจ จากการได้มาทำหน้าที่ถวายความรู้ให้กับสามเณร สำหรับพิธีไหว้ครูทางโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกายได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที อันดีงามตามวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อยกย่องเทิดทูน ครูบาอาจารย์ผู้ทำคุณประโยชน์ต่องานพระพุทธศาสนา ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่สามเณร และในขณะเดียวกันก็เพื่อให้สามเณรได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะได้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และในช่วงสุดท้ายครูบาอาจารย์และสามเณรได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากตัวแทนคณาจารย์ เพื่อการศึกษาและประพฤติดีปฏิบัติชอบ เพื่อยังประโยชน์ให้สามเณรเป็นบุคคล เป็นบุคลากรที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นทายาทรักษาดูแลพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ
เนื่องด้วยว่างานวันครูนี้ก็เป็นพิธีกรรมประจำปีที่คณะสามเณรก็จะได้จัด งานพิธีกรรมแด่คณาจารย์สอนทั้งบาลีนักธรรมภาษาต่างประเทศแล้วก็ วิชาพื้นฐานด้วยนะครับซึ่งแต่ละวิชานั้นก็ล้วนมีความสำคัญกับสามเณรนะครับก็ถือว่าถือโอกาสในวาระของช่วงกลางเดือนกรกฎาคมในการจัดพิธีกรรมไหว้ครูนี้แสดงความกตัญญูกตเวทีกับคุณครูโยมอาจารย์ทั้งหลายที่มาร่วมงานนะครับจากที่เห็นก็พระอาจารย์คณาจารย์สอนและโยมอาจารย์ก็ต่างปลื้มใจนะครับที่ได้เห็นพิธีกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะวิชาภาษาบาลีนี่ก็ได้ความเมตตาจากเจ้าคุณอาจารย์หลายๆท่านที่มาจากกรุงเทพบ้างก็มาจากหลายๆวัดมาสั่งสอนสามเณรมาสอนบาลีประโยคต้นประโยคกลางประโยคสูงอาจารย์แต่ละองค์ที่มาสอนนี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าท่านเดินทางมาไกลแล้วแต่ว่า เมื่อได้เห็นสามเณรตั้งใจเรียนท่านก็จะแบบ มีความปลื้มใจความเหนื่อยนี่ท่านเหมือนจะแทบจะหายไปเลยว่าท่านพูดไว้อย่างนั้นเลยว่าความเหนื่อยนี่หายไปเลยแล้วสำหรับโยมอาจารย์ก็ มีสามเณร เห็นสามเณรก็มีความสุขได้ให้ความรู้สามเณรก็มีความสุขสามเณรฟังแล้วเนี่ยก็ยิ่ง ต้องมีความตั้งใจเนาะเห็นแล้วแบบรู้สึกมีกำลังใจในการเรียนจากโยมอาจารย์มากขึ้นกับผมก็กราบขอบพระคุณคณาจารย์ทั้งหลายพระอาจารย์ที่ได้สอนพระบาลีแล้วก็ขอขอบคุณยกคณะอาจารย์ที่สอนภาษาต่างประเทศวิชาพื้นฐานแล้วก็รวมถึงนักธรรมด้วยนะครับแต่ละวิชานั้นล้วนสำคัญและโยมอาจารย์ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
ก็การทำพิธีไหว้ครูของสามเณรวันนี้นะคะสำคัญมากๆนะคะทำให้ คุณครูแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุแล้วก็โยมอาจารย์นะคะได้เห็นความสำคัญของการเป็นครูนะคะที่ได้มาถวายความรู้เณรที่เราได้ถวายความรู้เนี่ยท่านไม่ใช่แค่มาเรียนภาษาอังกฤษนะท่านเรียนบาลีด้วยแล้วแถมสิ่งที่ท่านเรียนรู้เนี่ยภาษาบาลีเนี่ยกำลังจะนำไปเผยแพร่ทั่วโลกในภาคภาษาอังกฤษที่เรากำลังถวายความรู้อยู่นะคะยิ่งเห็นสามเณรก็ยิ่งปลื้มนะคะแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจ ที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นครูวิชาภาษาอังกฤษนะคะจากที่ทำงานข้างนอกเนาะ ทำงานมาหลายปีเลยสิบกว่าปีนะคะแล้วเพิ่งมาเป็นครูพิเศษเนี่ยสองปี แต่ถามว่าทำไมถึงอยากจะเป็นครูพิเศษและอยากจะรับหน้าที่นี้ต่อไปนะคะก็เพราะเรารู้สึกว่าความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดให้กับสามเณรนะคะที่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าต่อไปเณรเหล่านี้แหละที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของพระศาสนาเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นลูกพระพุทธเจ้าที่ท่านกำลังจะเติบโตเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกในอนาคตซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าหน้าที่นี้มันยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่หน้าที่แค่แม่ของลูกนะคะแต่เป็นหน้าที่แม่ของโลกนะคะและนี่คือเหตุผลที่ตัดสินใจว่า ทำไมเราถึงจะต้อง เป็นครูถวายความรู้สามเณรเพราะรู้สึกรัก ในสิ่งที่สามเณรท่านสละตัวเองจากทางโลกมาบวชทางธรรมเพื่อตั้งใจศึกษาพระธรรมและเผยแผ่ธรรมะไปทั่วโลกค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทั้งสามเณรแล้วก็คุณครูทุกท่านเลยค่ะมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากคณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานีได้นำเด็กนักเรียนอนุบาลระดับชั้นอนุบาลสามร่วมถวายเทียนพรรษาณวัดพระธรรมกายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาณ มหารัตนวิหารคต ยี่สิบห้า ห้องปฏิบัติธรรมกองเผยแผ่ธรรมะวัดพระธรรมกายผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้นำนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามมาร่วมถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระมหากิติกิติยาโนหัวหน้าศูนย์เผยแผ่ธรรมะสำนักเผยแผ่ได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนางสาวณัฐิตาทีคำพรหัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับกิจกรรมภายในงานเด็กนักเรียนเป็นตัวแทน กล่าวนำบทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย กล่าวอาราธนาศีล กล่าวถวายเทียนพรรษา และกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย ซึ่งเด็กๆสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีเยี่ยม ในขณะดำเนินกิจกรรมเด็กๆทุกคนล้วนมีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รับรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ให้ความร่วมมือและมีความตั้งใจในการปฏิบัติกิจกรรมให้สำเร็จ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการฝึกเด็กๆอย่างตลอดต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน เมื่อได้มาปฏิบัติจริงในการร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ทำให้สามารถปฏิบัติเองและเข้าใจได้ง่าย สำหรับโครงการถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา และวันอาสาฬหบูชา ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยความร่วมมือของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม โรงเรียนอนุบาล อบต.คลองสาม และวัดในชุมชนคลองสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังศีลธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจ และได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ บวร บ้านวัดโรงเรียนให้เกิดขึ้นในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลคลองสามของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับนโยบายจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ ว่าได้ให้นำเด็กผู้ปกครองและคุณครูนะคะ พาเข้าวัดค่ะ เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของเด็กๆนะคะ ที่จะบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาของเราค่ะ เราจะมีกิจกรรมให้เด็กนะคะทำบุญแล้วก็มีการสวดมนต์ทุกวันพระค่ะ เด็กๆและคุณครูนะคะ จะนุ่งขาวห่มขาวมาโรงเรียนค่ะ เด็กเรานะคะก็จะได้มีจิตใจที่สงบนะคะ เมื่อน้องมีจิตใจที่สงบมีสมาธิ จะนำให้น้องนะคะ มีการเปิดสมองนะคะ สมองน้องก็จะเปิดในการเรียนรู้อะค่ะ ซึ่งเด็กๆของเรานะคะ ก็จะมีพฤติกรรมที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราได้มีการปลูกฝังอยู่ตลอดเวลาในอยู่ในโรงเรียนนะคะ เมื่อมามามาที่วัดนะคะ เด็กๆก็จะนำพฤติกรรมที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ การเคารพพระสงฆ์การเคารพผู้ใหญ่นะคะนำมาใช้ในสถานที่สาธารณะค่ะ
การถวายเทียนเข้าพรรษานี่ก็คือถือว่าเราได้สืบสานประเพณีนะคะ แล้วก็เราก็สามารถทำนุบำรุงเพื่อให้มีกิจกรรมต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะคะ ค่ะมีความภูมิใจเด็กๆมากเลยนะคะ ที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆมีความตั้งใจในการถวายเทียน มีการกล่าวคำถวายเทียนพรรษานะคะ แล้วก็คำกล่าวอาราธนาศีลอาราธนาธรรมนะคะ นำสิ่งของมาถวายพระนะคะ หรือจะเป็นปัจจัยที่นำนำมาถวายนะคะ เราสามารถปลูกฝังให้กับเด็กๆตั้งแต่ในวัยอนุบาลเนี่ยนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะ ปฏิบัติได้ดีแล้วก็ซึมซับนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้มีจิตใจ ที่ มีจิตเป็นกุศลนะคะ แล้วก็มีจิตสาธารณะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับคุณครูทุกท่านที่ได้เป็นแสงสว่างให้กับเด็กๆนะคะเป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็นำพาเด็กๆมาสู่เส้นทางธรรมด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายและจัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมในโครงการบรรพชาสามเณรธรรมทายาทโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่สิบสองค่ะณวัดพระธรรมกายผู้ปกครองและคณะญาติได้เข้าร่วมพิธีตัดปอยผมและปลงผมโครงการบรรพชาสามเณรธรรมทายาทโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่สิบสอง โดยภายในงานยุวธรรมทายาทได้กล่าวคำขอตัดปอยผมจากผู้ปกครองและคณะญาติจากนั้นคณะผู้ปกครองและญาติรวมทั้งสาธุชนที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ได้เข้าตัดปอยผมยุวธรรมทายาทท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้ปกครองที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุตรหลานได้บรรพชาเพื่อเรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่บุตรหลานจะได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริง เมื่อผู้ปกครองได้ตัดปอยผมบุตรหลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะสงฆ์ได้ปลงผมให้กับยุวธรรมทายาท พร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทอันเป็นแนวทางให้ยุวธรรมทายาทมีกำลังใจมีศรัทธาที่จะเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนาได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนและประพฤติปฏิบัติตนทั้งทานศีลภาวนาให้สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นสามเณรผู้เป็นที่พึ่งให้แก่บิดามารดาและหมู่ญาติ สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรธรรมทายาทรุ่นโรงเรียนนานาชาติจัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยมีพื้นฐานการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธีด้วยหลักสูตรการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ จากสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยและเข้าใจง่าย โดยได้รับการอบรมดูแลจากพระอาจารย์อย่างใกล้ชิดค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันค่ะที่ข่าวของพระธรรมทายาทในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติ ภาคภาษาจีน ได้ร่วมปฏิบัติธรรมณ เวิลด์พีซวัลเลย์เขาใหญ่ค่ะ โดยระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม พระธรรมทายาทในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติภาคภาษาจีน รุ่นที่ สิบแปด จำนวน ยี่สิบเอ็ด รูป จากประเทศจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ไต้หวัน และฮ่องกง ได้ร่วมปฏิบัติธรรมและรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ ณ เวิลด์พีซวัลเลย์เขาใหญ่ ซึ่งกิจวัตรประจำวันที่สำคัญอีกอย่างคือ ในทุกวันจะได้รับฟังธรรมเกี่ยวกับบทฝึกการเป็นพระแท้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนะปฏิสังยุตหรือการขบฉัน การวางตัวต่างๆในเพศสมณะเป็นต้น โดยพระธรรมทายาททุกรูปมีความตั้งใจที่จะฝึกฝนอบรมตนเอง รับฟังคำสอนจากพระอาจารย์ บรรยากาศการอบรมในแต่ละวันทุกรูปมีอารมณ์ดี อารมณ์สบาย ดูสงบเสงี่ยมสง่างาม สมกับเป็นแสงสว่างที่เดินทางไกลมาจากหลายประเทศ เพื่อมุ่งแสวงหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตในเพศสมณะ นอกจากนี้ในช่วงเช้าพระธรรมทายาทยังได้ออกบิณฑบาตเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวบ้าน ซึ่งการบิณฑบาตเป็นการสืบทอดรักษาพระพุทธศาสนามายาวนาน เมื่อชาวบ้านทราบว่าจะมีพระมาบิณฑบาตต่างก็เตรียมอาหารมารอใส่บาตรหน้าบ้าน และมีการรวมกลุ่มกัน เป็นภาพที่เกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เลื่อมใสศรัทธาในพระสงฆ์นำมาซึ่งความปลื้มปิติให้แก่ชาวบ้านทั้งหลาย แม้ว่าจะเป็นความแตกต่างทางเชื้อชาติ แต่ชาวบ้านได้ใส่บาตรด้วยความเคารพศรัทธา นอกจากนี้พระธรรมทายาททุกรูปยังได้เรียนรู้บทฝึกการเป็นพระแท้อย่างเข้มข้นอีกด้วยค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะ จากชมรมพุทธศาสตร์สากลค่ะ โดยทีมผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมจังหวัดลำพูนลำปาง และทีมครูอาสาจังหวัดลำพูน ได้จัดอบรม เจ็ด บทฝึกห้องเรียนต้นแบบ และการจัดการสัมมนาชี้แจงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นณวัดแม่สารป่าขามจังหวัดลำพูน โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน ได้กล่าวสัมโมทนียกถา โดยมีใจความบางส่วนว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา บุคคลที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี ลักษณะของเด็กกตัญญูไม่ใช่หมายถึงเอาเงินไปให้บิดามารดา เขาไม่ต้องการ แต่เขาต้องการให้เป็นเด็กดี วีสตาร์ ดาวแห่งความดี เป็นดาวในดวงใจของพวกเราทุกคน คือบิดามารดาที่อยากให้ลูกเป็นคนเก่งและคนดี พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณพิชัย บุญมาหนองคู รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง กล่าวเปิดงาน และได้รับความร่วมมือจากตัวแทนผู้บริหาร และคุณครูจำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน ร่วมอบรมสัมมนาในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมนี้ทีมงานมีความตั้งใจที่จะสร้างความเข้าใจในเป้าหมาย นโยบายหลักสูตร บทฝึกการใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ถูกต้อง ชัดเจน สำหรับนำไปใช้ฝึกอบรมผู้เรียน วี สตาร์ ในสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและมีผลสัมฤทธิ์ที่ดี ทั้งด้านการเรียนรู้และด้านศีลธรรมค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับคุณครูผู้เป็นแสงสว่างให้กับเยาวชนนะคะ ช่วงนี้เราไปรับฟังข่าวสารจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ เราไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองทุนบวชพระนานาชาติค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองทุนบวชพระ โดยมีประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอตวิทเกอร์ กัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พิธีกล่าวคำถวายบาตร ประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคา กัลยาณมิตรบัววร มณีวัน กัลยาณมิตรวิรุธ กัลยาณมิตรมณีวันพงศวัสดิ์ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรเพลินใจ โวเดน กัลยาณมิตรวิรุธ กัลยาณมิตรมณีวันพงศวัสดิ์ พร้อมกันนี้คณะประธานได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซี จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระมหาศักรินทร์ เสตชโยได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีอีกด้วยค่ะ จากวัดพระธรรมกายเทนเนสซีนะคะ เราไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบุพเปตพลีออนไลน์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานตัวแทนประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชน ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ในการนี้ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง สิบสอง คณะได้ทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายมาตกะภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง สิบสอง คณะจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยมาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ซึ่งพิธีบุพเปตพลี ซึ่งอุทิศส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญไปให้ญาติที่เสียชีวิตแล้ว เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อญาติผู้ล่วงลับ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับที่วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ โดยในภาคเช้าพระครูใบดีกา พุทธิพงศ์วุฒิวังโส เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ภายในงานประธานงานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยที่ตู้พระธรรม และจุดเทียนหน้ารูปหมู่ญาติผู้วายชน ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล อาราธนาพระปริตร ส่วนคณะสงฆ์สวดธรรมนิยาม จากนั้นประธานและคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตร ปัชชาอินทประสงค์ กัลยาณมิตรแพงศรีราธิจิต กัลยาณมิตรศรีพร พรทิพย์สวัสดิ์เป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะประธานได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกกิจกรรมที่ส่งมาให้เราได้อนุโมทนากันไปทั่วโลกค่ะในช่วงนี้นะคะเรามาติดตามยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจากทั่วประเทศด้วยนะคะที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงห้าอันดับสี่นครหลวงหกอันดับห้านครหลวงเก้าอันดับหกนครหลวงสิบสองอันดับเจ็ดนครหลวงสิบหกอันดับแปดนครหลวงสิบเอ็ดอันดับเก้านครหลวงเจ็ดและอันดับสิบแก้วภูธรแปดค่ะส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะอันดับหนึ่งจังหวัดปทุมธานีอันดับสองจังหวัดอ่างทองอันดับสามจังหวัดเลยอันดับสี่จังหวัดอำนาจเจริญอันดับห้าจังหวัดมหาสารคามอันดับหกจังหวัดศรีสะเกษอันดับเจ็ดจังหวัดสกลนครอันดับแปดจังหวัดอุบลราชธานีอันดับเก้าจังหวัดสิงห์บุรีและอันดับสิบจังหวัดน่านค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมงานบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันอังคารที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีกรรมเริ่มตั้งแต่ภาคเช้านะคะเป็นพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟณห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่งค่ะส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีประดิษฐานและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เกศพระประธานทั้งสององค์ณห้องแก้วสารพัดนึกสองส่วนภาคเย็นเป็นพิธีอัญเชิญองค์พระประธานเวียนประทักษิณรอบมหารัตนวิหารคตชั้นหนึ่งและในภาคค่ำเป็นพิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครบ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านจบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และเรียนเชิญนะคะมาร่วมงานบุญ ห้า บิ๊กบุญเนื่องในวันสมาธิโลกตรงกับวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ประกอบด้วยพิธีบูชาข้าวพระ พิธีมุทิตาสการะพระภิกษุ สอบได้เปรียญธรรม เก้า ประโยคปีที่ สามสิบห้า พิธีถวายมหาสังฆทาน สองพัน กว่าวัด ทั่วประเทศ ปีที่ ยี่สิบสาม พิธีถวายไทยธรรม สามร้อยยี่สิบสาม วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบเก้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยห หกสิบสี่ และพิธีมอบกองทุนช่วยครูใต้ปีที่ สิบหก ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ก็อย่าพลาดงานบุญใหญ่อีกหนึ่งวันนะคะ และมาร่วมกันนะคะในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกค่ะ ด้วยการรวมใจทำสมาธิ หนึ่ง ล้านคน สร้างสันติภาพโลกด้วยการเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันนั่งสมาธิแผ่สันติสุขภายในจากสมาธิ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้เกิดสันติภาพโลกค่ะ ร่วมใจกันเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก มีเป้าหมาย หนึ่ง ล้านคนสร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record โดยสามารถร่วมลงชื่อและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชันฟอร์พีซ ดอท เน็ต ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วเรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า มิตตะทุปโกหิปาปโก ผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนเลวแท้ค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ